สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Fall Guys ใน part 2นะครับหลังจากที่ไปซ้อมเล่นมา หลายวัน แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเลยคลิปนี้ก็วันนี้ก็ตั้งเป้าไว้นะครับสำหรับวันนี้เราเล่นสัก5เกม ตอนนี้ก็แต่งองค์ทรงเครื่องใหม่ครับเป็นพี่โฮกสีชมพูครับ เริ่มกันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลา ลุย เว้ย60 คนครับรออีก6 คนเหรอ โอเค เกมแรก สำหรับคลิปนี้ เกตแคทอ๋อประตูฮึบพับฮึบพับโอ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นผ่านเลยนะจาก ที่เล่นมา โอเค ลุย อึ๊บ ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ย ผ่านไหมครับอึ๊บโอ้ย ไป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 โอ้ตรงนี้แม่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหหัว จังหวะตรงนี้ ต้องการจังหวะนี้อึ๊บ ไปตรงนี้แหละเส้นชัยอยู่ข้างหน้า เราจะคว้าชัย ไปโอ้โหกูล่วงแบบเดิมเลย เฮ้ยมันไปมันต้องพอดีมากๆเลยอะ โอ้ก็ไม่ผ่านอีกตามระเบียบครับ โอ้ดูดิติดนะครับ ไปไม่ได้นะ เกมนี้นี่เล่น100 รอบก็แพ้100 รอบ <laughs> โอ้จบไปแล้วครับสำหรับเกมแรก ล่วงไปตามระเบียบ ไปเกมที่2กันเลยอย่างรวดเร็ว มาครับเข้าสู่ เกมที่2 Hit Parade เหรอ เล่นไงวะ ก็คือเข้าเส้นชัยเหมือนเดิมใช่ไหม โอเค น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โหลดอะไรโอ้ ต้องการ42 คน ไปพี่โฮก โอ้ตรงนี้แม่งหมุนบางทีไปตรงที่มันไม่หมุนเลยโอ้ โอ้ยโอ้ยมันเด้ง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 โอ้ย โอ้ ไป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  ไปทางนี้ไปทางนี้อึ๊บ อึ๊บ ดันไปดิดันไปดิ อึ๊บ ไปไปไปโอ้ประตูปิดประตูปิดเปิดเปิดจงเปิดจงเปิด มาให้ข้าเหยียบหัวเข้าไปดิ โอ้ยล้มลุกคลุกคลานโอ้ยรู้ อึ๊บ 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 โอ้ย ผ่านแน่ผ่านแน่นอนผ่านแน่นอนมาแน่วะมาวะมาวะ ไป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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ27 คน จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ย42เข้ากันแล้วโอ้ยเกือบไม่ทันนะ จะยืนเยาะเย้ยคนอื่นก่อนไม่ทัน <laughs> เข้ารอบไปเรียบร้อยครับสำหรับเกมที่2เข้าสู่รอบ2 ยู อย่าไปเจอ ไอ้เกตอะไรนั่น เกมที่2นะ เกมอะไรเนี่ย โลเอา เยสไม่เคยเล่นว่ะ โอเคเฮ้ยเล่นไงวะเนี่ยกู <laughs> ห้ามตก แล้วมันเป็นมุมมองอย่างเงี้ยเหรอเออ เฮ้ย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  อ๋อ หมุนแล้ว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 หมุนหมุนหมุน ถึงเปล่าโอ้ยถึงว่ะ โอ้ยไม่น่าไปไม่น่าไป โอ้ยโอ้ยผ่านวะ ไม่มีใครตกมั้งเนี่ย ไม่ได้ดูเลยครับว่ามีคนตกหรือเปล่า แต่เรารอด โอ้มีคนตกอุ้ยตกไปหลายนะ ฮิวเข้าสู่รอบ3ไอ้พวกอ่อนหัดทั้งหลาย <laughs> ฟุต อะไรเนี่ย <laughs> Dot Flying Foot วิ่งเข้าเส้นชัยเหมือนเดิม แต่คราวนี้จะเป็นพวกกองทัพผลไม้ครับที่จะพุ่งเข้ามาใส่เรา ผลไม้บิน โอเค ต้องการ14คน ไป ไปไปไป ส้มมาส้มมาโอ้ ยอะไรเนี่ย อ๋อต้องโดดต้องโดดต้องโดดฮึบ โอ้ยแตงโมแตงโม โอ้โหเสียหลักไม่ได้นะครับ โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ห้ามเสียหลักเลยนะ เสียหลักแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม้มาไม้มาโอ้โห โอ้โห ไม่ง่าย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  ไม่มีอะไรง่ายโอ้โหกูร่วงมาโดนสตรอเบอรี่ โอ้โหคนที่เข้าไปที่หนึ่งนี่ ต้องดวงด้วยเนี่ย นอกจากจะฝีมือแล้ว มาครึ่งทางครับครึ่งทางครึ่งทางครึ่งทาง ครึ่งทาง หลบให้ดีๆหลบให้ดีๆโอ้ยอย่ามากิ้งโดนเราโดดไปโอ้11คน13คนโอ้โห เสียหลักตกไปหลายรอบครับสำหรับเกมนี้ เกมที่2เข้ามาในรอบที่3ก็ ร่วงไปซะแล้ว มาเกมที่3นี่ครับ ราว1ราว2ไปตกที่ราว3เข้าสู่เกมที่3กันเลย มาครับ เกมที่3อันนี้อะไรซีซอม้ากระดกเหรอ balance board โอ้โหเคยเล่นอยู่นะอันนี้ยากนะ ยากใช้ได้เลย โอ้อยู่หน้าด้วย ฮึบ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  ไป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  ไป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 โอ้ยโอ้ยฮึบโอ้ย ช่วยกัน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  เอาไปเหยียบกันให้มันกระดกมันก็เอ็นกันหมดสิเพื่อนโอ้โห เอาแม่งเอ้ย เอาเราจะไปยังไงเนี่ย จะมาดันทำไมแล้ว โอ้โห มันไปไม่ได้นะอย่างนี้ ก็เล่น คือมันต้อง balance อ่ะไอ้ตราบใดที่ฝั่งโน้นยังกระโดดกันอยู่อย่างนั้นก็ ไปไม่ได้นะครับ เลิกกระโดดกันได้แล้วมั้ง เอาลงมาหน่อยลงมาหน่อยลงมาหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้เอาไปเหยียบให้มันกระดกขึ้นมาอีกไปไม่ได้อะ ดึงหางเพื่อนเล่นเดือ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไม่ได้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  โอ้ย มาแล้ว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 ออกไปออกไปออกไปหลบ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  อึ๊ เราไปตรงนี้เราไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้อึ๊บอึ๊บอึ๊บน้ำหนักตัวเราใช้ความอ้วนเข้า <laughs> นี่อึ๊บอย่าเสียหลักอย่าเสียหลักโอ้โหเสียหลักโอ้โห มันเสียหลักอ่ะ เริ่มตรงนี้เลยเหรอ อึ๊บ เอาโอ้โหจะมาชนให้เสียหลักทำไมเนี่ยเฮ้ย ทางนี้ทางนี้ เอา แค่ล่วงลงก็เสียหลักแล้วอะ อะไรจะอ่อนแอป่านนี้วะ <laughs> อึ๊บ โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โอ้ จะไปได้ไหมเนี่ย อึ๊บ เนี่ยโอ้ มันเสียหลักอ่ะ ต้องรออันส้มนะครับอึ๊บ ไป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  อึ๊บเอ้า เข้าว่ะเข้าว่ะโอ้ยังเหลืออีก กี่อันเนี่ยหัว รอฝั่งนี้ลงดีกว่า ไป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 ต้องเน้นวิ่งตรงกลางเป็นหลักนะ โอ้ยอย่าเสียหลักอย่าเสียหลักอึ๊บ โอ้โห ยากจริงเลยเกมนี้ โอ้โห พี่โฮกตกรอบกันเพียบเลยมั้งเนี่ย <laughs> เกมที่3ก็ stage แรกก็ไม่ผ่านแล้ว มาเข้าสู่เกมที่4หัวร้อนจริงเกมนี้ มาครับโอ้ย เกมที่4นี่เจอเกตแคสอีกครับ มันไม่ผ่านละด่านเนี้ย จังหวะตอนไหลลงตรงนี้มัน น่าจะมี จุดอะไรที่ทำให้ เราเล่นง่ายขึ้นไหม ไปดูก่อน สักวันมันต้องผ่านแหละ อย่าบอกวางอย่าบอกวางโอ้ โอ้ย ตัวแม่งก็โอ้ย โอ้ย มันทรงตัวไม่ดีอะ เอา มาแล้วตรงนี้ จังหวะไหลมันต้องดีมากเลยอะ เนี่ยผ่านไหมโอ้โห ผ่านไหมผ่านว่าโอ้ย โดดได้ <laughs> อ๋อมันต้องดูจังหวะตั้งแต่ตอนไหลตอนแรกเลยนะ แต่คนอื่นเขา <laughs> วิ่งผ่านไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ แพ้รูดเลยครับ มาเกมสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ถ้าตกก็ตกไป มาอีกแล้วด่านนี้ <laughs> แค่เห็นด่านก็ จริงๆแล้วมันควรจะวิ่งลายกลางนะที่มีเส้นสีชมพู เส้นสีขาวๆนะครับ น่าจะทำให้เล่นง่ายขึ้น ถ้าทุกคนพร้อมใจกันนะ <laughs> แต่เกมมันไม่ได้เป็นงั้นนะ ลุย อึ๊บ อึ๊บ อย่ามาชนดิวะ โอ้โห เริ่มแต่ต้นเลยกู ดูดิน่ะโอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่ก็อ่อนแอจัง พยายามวิ่งลายกลางไว้วิ่งลายกลางไว้เอาสักลาย น่ะดูดิน่ะ มาติดอยู่ตรงเนี้ยอย่ามาขวางดิ อู้ ดูดิน่ะ อึ๊บ ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้อึ๊บ มีคนเข้ายังวะ โอ้ยเสียหลักแค่นี้ก็เสียหลัก โอ้ยล่วงนี่ไม่เหลือหรอกอย่างเงี้ยลงดังอุกอ่ะ อึ๊บเอา อึ๊บโอ้ ตาย เฮ้อ น่ะดูดินะดูดินะโอ้มัน ไม่ได้อ่ะ ได้ไหม อึ๊บ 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 หลักๆก็อย่าให้ ลื่น ไปพ้น โอ้คนเข้ากันเพียบแล้วอ่ะ มันต้อง double jump นะครับจังหวะถ้าเสียหลักโอ้ย พูดไม่ทันขาดคำเลยเสียหลักไปแล้วละ อึ๊บโอ้ยโดดแค่นี้กูก็ติด อึ๊บอึ๊บโดดสองจังหวะส่งตัวโอ้ยลื่น โอ้ อึ๊บ นะแล้วมันก็จะกระดกกลับมาอีกมีคนยืน balance อยู่ ฮึบกำลัง balance มาดี ฮึบเฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเองไอ้อ้วน นี่32 41ปกมือทักทายกันครับ <laughs> ไปแล้ว <laughs> โอ้ยผ่าน โอ้ย เหลืออีก2คนวะ มีคนเข้าไปแล้วเรียบร้อย มาเกมสุดท้ายเรา เข้ารอบวะพี่โฮกสีชมพู เหนื่อยเลยเกมนี้ ได้ลุ้นหน่อย อย่าเป็นไอ้นั่นนะ ชัฟเฟิลเกตเลย อะไรอะ Keep ball area โอ้เป็นทีมนะครับสำหรับเกมที่2เราต้องเฝ้าไว้1ลูก หลักๆนะ สีน้ำเงินใช่ไหม จัดไป ฮึบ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 เอามา1ลูก เอาสีเหลืองแล้วกันแม่ thank you เพื่อน เอามานี่เอามานี่เอามานี่ เอามานี่อย่ามายุ่งกับบอลข้า เฝ้าไว้1ลูกครับ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละไม่ให้ไปไม่ให้ไปมานี่มานี่บอลมานี่เฮ้ยมาดึงเราอีก อย่ามาดึงเราสิ วิ่งดักไว้วิ่งดักไว้เฝ้าไว้1ลูก เฝ้าไว้1ลูกมงกลับคืนมงกลับคืนอุ้ย เอาคืนมาดิโอ้โห โอ้ยดึงอีก ไปหาเฝ้าลูกอื่นก็ได้วะ ดันเข้าไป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  ดันเข้าไปเราจะต้องไม่ยอมเสีย1แต้มครับ <laughs> ไม่ให้ไปเว้ยมานี่มานี่มานี่ดึงไว้ดึงไว้ <laughs> อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ โอ้ยกิ้งไปหาเหลืองแล้วกิ้งไปหาเหลืองแล้วดันมาดันมาเพื่อนดันมา เอาลูกนี้มาเอาลูกนี้มา โอ้ย เหลือลูกเดียวแล้วสีฟ้า ดันมาเพื่อนดันมา มานี่ อุ้ย วืดว่าวไปมามาอีก ดันไปดันไป ดันไปดันไปดันไปเหลือ1 วิสีเหลืองตกรอบไปเอ้ยโอ้ ถ้าเป็นทีมนี่ ยิ่งโอกาสผ่านยากนะ จะเงยมองกันหนึ่งนะเฮ้ยสีเหลืองตกแล้ว คิวคิว เหลือ25 คน ดูดีดูดีสำหรับเกมนี้ อันนี้ด่านอะไรเนี่ยทิปโท คืออะไรอะอ๋อ น่าจะโอ้ เคยเล่นอยู่ฮะด่านนี้ ต้องใช้ความขี้โกงเข้าว่าด่านนี้นะ ไป ไปใครจะนำไป นำไปเลยจ้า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  อย่ามาดึงอย่ามาดึงอย่ามาดัน เกาะกลุ่มจ่าฝูงนะครับเกาะกลุ่มจ่าฝูงเฮ้ยโอ้โหทำไมถึงทำอย่างนี้ ล่วงเฉยเลย เอาดันไว้ดึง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 ไว้ <laughs> อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะอย่าล่วง ดันไปดันดึงไปดึงไปดึงไป โอ้โหถ้าล่วงก็จบเลยครับอย่างนี้ ยังวะยังมีโอกาสวะคือมันยังไม่มีคนเข้าเส้นชัยไง ถ้ามันมีคนเข้าเส้นชัยนี่โอเคเจอทางเข้าเส้นชัยแล้วครับ เราจะไปทันหรือไม่8 9 10 11 12 13 14เอ้า โอ้โหกูเอ้ยต้องกระโดดอีกหนึ่งที โอ้โหโคตร สุดๆ ไม่เคยเข้าเส้นชัยแล้วทีฮะ คราวนี้เป็นเกมแรกที่เพิ่งเคยเข้าไม่รู้ว่าต้องกระโดดอีกทีหนึ่ง หลุมดักควายชัดๆ พอละวันนี้ สำหรับวันนี้คลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ครับหัวร้อนจริง ไปตกที่รอบ3อีกแล้ว เราเจอกันใหม่ part หน้าครับถ้า นึกอยากจะเล่นต่อนะ <laughs>